สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องทฤษฎีที่หมาหอนเกิดจากอะไรครับวันนี้เราอยู่กับคุณหมอยอดนะคุณหมอแนะนำตัวกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนายสัตวแพทย์สวัสดิวิทย์พุ่มสงวนหรือว่าหมอยอดครับผม
คุณหมอครับคำถามแรกเลยอันนี้ก็คือแบบจริงจังเลยก็คือแบบจริงไหมครับที่เวลาคนอ่านชื่อหมอเนี่ยมักจะอ่านผิดแบบอ่านเป็นอย่างอื่นอะไรแบบนี้ครับ ผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับหมอครับ จริงจริงไหมครับที่เวลาหมาพอแล้วหมอ <laughs> จริงไหมครับหมอที่เวลา หมามันหอนเนี่ยแปลว่ามันเห็นผี
คุณเคยเห็นมันหอนใส่ไหมครับ
บ่อยอยู่นะครับ
ก็นั่นแหละครับ ใช่ครับ
อ๋อ เข้าใจ
ครับก็จริงๆแล้วตามทฤษฎีของทางสัตวแพทย์นะครับผมก็บอกมาว่าการที่สุนัขมันหอนนะครับผมก็มันเกิดจากระบบประสาทส่วนหนึ่งระบบประสาทคู่ที่142ครับผม มันเป็นระบบประสาทที่เอาไว้ควบคุมพวกเรื่องอารมณ์เช่นความโกรธความหงุดหงิดอะไรอย่างนี้แล้วการที่สุนัขมันหอนอะไรเงี้ยมันก็เหมือนการ ส่งฮอนคู หลังจากที่มันส่งฮอนคูไปแล้ว มันก็จะทำให้ใจเย็นลงครับ โดยคู่ประสาทที่ 1499 ครับไปได้รับฮอนคูไปก็แบบส่งฮอนคูไปแล้ว
อันนี้ถ้าย้อนไปแบบสมัยแบบ โบราณที่มันยังไม่มีฮอนคูเนี่ย มันจะเป็นการส่งอะไรไปแทนครับหมอแบบอย่างสมัยอียิปต์โบราณอะไรอย่างเงี้ยครับ
น้ำเก๊กฮวย
อ๋อ
เย็นๆครับใจเย็น
อ๋อ อ๋อ พอมันใจเย็นปุ๊บหมาก็เลยหอน
ไม่ครับมันหอนเพราะมันใจร้อน
มันหอนเพราะมันใจร้อน
อืมใช่ครับ
พอได้ฮอนคูมันก็เลย
ใจเย็น
พอใจเย็นแล้วมันก็จะ
เลิกหอนเองใช่ครับถูกต้อง
ไม่หอน เลิกหอนมันเกี่ยวอะไรกับผีครับหมอ
ไม่เกี่ยวครับ
แล้วที่เราคุยกันมานี่มันเราได้อะไรไหมครับ
ไม่ได้เลยเลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ